สวัสดีครับนักเรียนทุกคน สวัสดีนักเรียนป.5 ทุกคนเลยนะครับ พบกับวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ของครูนนท์นะครับ เทอมนี้เราจะเรียนวิชานาฏศิลป์นะครับ อย่างที่บอกไป นะครับ หลายคนก็คงจะ ได้เริ่มเรียนไปแล้วนะครับ อีกบางกลุ่มก็ยังไม่ได้เรียนนะครับ ทีนี้ เราจะมาเข้าเรื่องนะครับ การแสดงพื้นบ้านในหน่วยที่ 7 นะครับ เรื่องของนาฏศิลป์ในท้องถิ่น นะครับ วันนี้คุณนนท์จะยก การแสดงบายศรีสู่ขวัญนะครับ ซึ่งมีการร้องประกอบท่ารำ นะครับ ซึ่ง ในช่วงนี้ที่เราเรียนอยู่บ้านนะครับ คุณนนท์ก็อยากให้ทุกคนได้จด เขาเรียกว่าเป็นรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ ของชุดการแสดงฟ้อนบายศรีสู่ขวัญ นะครับ จดลงบันทึกในสมุดนะครับ แล้วก็เนื้อเพลง นะครับ แล้วก็ฝึกร้องเพลงไปด้วย วันนี้คุณนนท์จะมา พูดให้ฟังเกี่ยวกับการแสดงบายศรีสู่ขวัญนะครับ ฟ้อนบายศรีสู่ขวัญเป็นของภาคอีสานเรา นะครับ เป็นการแสดงพื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็แต่เดิมเนี่ย จะแสดงในพิธีบายศรีสู่ขวัญต้อนรับแขกผู้ใหญ่ เพื่อความเป็นสิริมงคล ต่อมา ได้มีการนำมาจัดแสดงในงานมงคลต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการต้อนรับแขกผู้มาเยือน ส่วนของการแต่งกายนะครับ การแต่งกายก็จะนุ่งผ้าถุงยาว คลุมเข่า นะครับ สวมเสื้อแขนกระบอก แล้วก็ห่มสบายทับ เกล้าผมมวยสูงขึ้น นะครับ ลักษณะการร่ายรำก็เป็นการแสดงที่ รำตีความหมายตามเนื้อเพลง มีลีลาการร่ายรำที่อ่อนช้อยสวยงามนะครับ ดนตรีที่ประกอบในการแสดงก็คือ ใช้วงดนตรี พื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าวงโปงลางอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เครื่องดนตรีก็จะประกอบไปด้วยพิณ แคน โหวด โปงลาง กลองตุ้ม กลองหาง ฉาบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือวงดนตรีพื้นบ้านอีสาน และหลังจากนักเรียนได้จดรายละเอียดเกี่ยวกับการแสดงทั้งหมดแล้วพร้อมกับเนื้อเพลง คุณก็จะ สอนนักเรียนร้องเพลงบายศรีสู่ขวัญ ซึ่งนักเรียนจะต้องใช้สอบร้องในรายวิชา นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มฝึกร้องด้วยกันเลยนะครับ อ้าว พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเริ่มฝึกร้องเพลงด้วยกันคุณนนท์เลยครับบายศรีสู่ขวัญวรรคที่หนึ่งคุณนนท์ไปเร็วนิดนึงนะครับ มาเถิดเยอมาเยอขวัญเอ่ย มาเยอขวัญเอ่ย หมู่ชาวเมืองมา เบื้องขวานั่งสายลาย เบื้องซ้ายนั่งเป็นแถว ยอพาขวัญไม้จันเพลิดแพลว ขวัญ มาแล้วมาสู่คิงกลม เกศแก้วหอมลอยลม ทัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ยามฝนพรำเจ้าอย่าแข็ง แดดร้อนแรงเจ้าอย่าคลา อยู่ที่ไหนจงมา รัดได้ชยามาคลองผ้าแพกระเจ้า ท่อนที่หนึ่งนะครับนักเรียนถ้าไม่ทันนักเรียนก็รีกลับไปฟังใหม่ นะครับไปกันต่อใน ท่อนที่สองนะครับท่อนที่สองเปิดเนื้อเลยนะครับท่อนที่สองฝึกไปเรื่อยๆนะครับนักเรียน ท่อนที่สองนะครับเดี๋ยวมาฟังกันเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมรีรันคลิป ฟังตามคุณนนท์นะครับอ้าววรรคที่สองท่อนที่สองเริ่ม อย่าเพลินเพลอมาเยอขวัญเอ่ย มาเยอขวัญเอ่ย อยู่แดนดินใด หรือฟ้าฟ้าไกล ขอให้มาเฮือนเฮา ถือยังคิดอะไรสู่เก่า ขออย่าเว้า ขวัญเจ้า จะตรม หมอกนำค้างพรางพรม ขวัญอย่าเพลินชมป่าเขาลำเนาไพร เชิญไหลทาพระทินกลิ่นหอม ดมพยอมให้ชื่นใจ เหล่าข้าน้อยแต่งไว้ ร้อยพวงมาลัย มาคล้องให้สวยรวย เป็นไงบ้างครับเด็กๆครับ ยากไปไหมสู้ๆนะครับ ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเรายังมีเวลานะครับ ค่อยๆฝึกไปทีละวรรคใครฟังไม่ชัด ฟังไม่ทันรีรันคลิปกลับไปฟังใหม่ แล้วก็ดูเนื้อเพลงตามนะครับ สู้ๆนะครับเด็กๆครับสถานการณ์ดีขึ้นเราค่อยมาเจอกันในห้องเรียนนะครับ วันนี้ครูนนท์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วก็ขอบคุณครับ